ความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีที่ประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาโรงเรียนเราให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวายวาน ระยะทางจะเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรค มามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเรือน ขออัญเชิญ พระไตรรัตน์มา ปกป้อง จงคุ้มครอง ให้มีสุข หาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตาบตึง เกษียณเอ่ย เรียนท่านรองสุวิทย์ นะครับและก็คุณครูสมพิษขอบเขตผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ ครูผู้เกษียณในวันนี้คุณครูสุนทรีรัตน์มหาปัญญาวงศ์ พี่น้องครอบครัววิชาการทุกคน ผมในนามของตัวแทนของวิชาการนะครับ จัดเองดำรงเองแล้วก็สร้างเอง นะครับ คือตัดตึงใจนะครับที่ครูสุนเกษียณนะครับทุกงานต้องจัดเต็มจัดใหญ่บอกไว้เลยนะครับไม่มีใครจัดให้เราขอจัดขนของมาจากที่บ้านมาจัดเต็มนะครับใจรักกันความผูกพันซึ้งกันครับ ก่อนอื่นนะครับขอเรียนเชิญคุณครูผู้เกษียณนะครับมายืนตรงตำแหน่งตรงนี้ นะครับทะเล จากทิพย์เชียงใหม่ สู่ เฮือนฮัก วิลล่า นะครับอาหิมห้วยนะครับอาหิมห้วยนะครับหิมห้วยนะครับวิลล่านะครับในวันนี้นะครับทุกคนบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะใกล้ หรือไกล ใจเราผูกพัน นะครับวันนี้ ขอทีมงานทั้งหมดนะครับ ขอทีมงานนักร้องทั้งหมดนะครับน้องๆครับเชิญครับบนเวทีครับ ครับวิชาการนั่งครับมีมีตัวแทนนักร้องครับพี่ๆแล้วก่อนนะครับขอเชิญนักร้องนะครับ นะครับวันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เรานะครับ จะทำอ่าคือจะจัดพิธีมุทิตาจิตนะครับครอบครัววิชาการซึ่งครอบครัววิชาการนั้น เป็นวิเป็นครอบครัวที่เหนียวแน่นมากถึงแม้เราจะ รักกันจะทะเลาะกันหรือจะอะไรคือแบบทุกอย่างนะครับเราก็รักกัน เวลาทำงานคือเวลาที่เราทะเลาะกัน เวลาที่สำคัญคือเรารักกันครับอันนี้คือสำคัญมาก นะครับเดี๋ยวเราจะมอบสิ่งดีๆให้กันคือดอกไม้ ที่แทนความคิดถึงเราจะไม่ใช้คำว่า เราจะไม่ใช้พวงมาลัยแต่เราจะเป็นดอกไม้นะครับสำหรับธีมวันนี้คือธีมสีชมพู นะครับธีมสีชมพูขาว และที่สำคัญ เสื้อที่ทุกท่านใส่วันนี้คือเสื้อที่แสดงว่าคุณครูศูนย์นั้นได้ปฏิบัติภารกิจ คุณครู นะครับที่สมบูรณ์แบบ นะครับถึงแม้ว่าการฉลองงานเกษียณของวิชาการของเราจะล่าช้าแต่เรา ฟูมฟักมาก็คือเรารอระยะเวลาตรงนี้มานานแสนนาน คำว่าชฎาตรงนี้คือรูปชฎา ชฎาคือสิ่งที่บ่งบอกว่า เราเป็นครู เราจะมอบความดี ความเก่งความสามารถเราจะมอบทุกอย่างเราเป็นนักแสดงเราเป็นทุกอย่างเราเป็นทุกอาชีพในอาชีพของครู ตรงนี้ คุณครูสุนคือปูชนียบุคคล ที่ดูแล้วเป็นเสมือนนางละคร ครูสุนจบนะครับ จบ นาฏศิลป์เชียงใหม่ นะครับจากเชียงใหม่สู่วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นะครับใช่ไหมครับอาสุโขทัยนะครับนาฏศิลป์สุโขทัยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ย้ายเข้ามา ใช่ครับย้ายเข้ามาเป็นครูนะครับดำรงตำแหน่งคือครูสอนวิชาภาษาไทย ดังนั้นสิ่งที่จะแสดงออกคือภาพบนเสื้อของเรานั่นคือชฎาชฎาเป็นสัญลักษณ์ของนางละคร เราเป็นครูเราแสดงได้ทุกบทบาทเราต้องเก่งและเราต้องสู้ เพื่อวิชาชีพของเรา ในวันนี้คุณครูสุนทรีรัตน์ได้ ดำรงตำแหน่งครูเต็มรูปแบบ ถึงเวลาแล้วนะครับท่านจะได้พักผ่อน เป็นเรือสำราญ ที่จะต้องร่อง ไป ตามสถานที่ที่ต้องพักผ่อน นะครับเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของ ครอบครัววิชาการเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของ โรงเรียนบางเฉลียงและเป็นสิ่งที่ภูมิใจของอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย ในวันนี้ พวกเราครอบครัววิชาการไม่มีอะไรที่จะมอบให้มอบให้แต่ความอบอุ่น มอบให้แต่ความประทับใจ มอบให้แต่ความซึ้งใจ นะครับเราจะร้องเพลงนี้พร้อมๆกันครับ เชิญครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับมามอบดอกไม้ให้คุณครูสุนนะครับและเราจะเมื่อมอบเสร็จแล้วเราจะอยู่บนเวทีนี้พร้อมกันนะครับเราจะร้องเพลงนี้พร้อมกันจนกว่าคนสุดท้ายจะมอบเสร็จนะครับขอเชิญป้าใหญ่ครับ จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุมเชิญนะครับท่านต่อไปครับทำเธอหนาวใจ ท่านรองสุวิทย์นะครับมอบดอกไม้นะครับมอบแทนใจนะครับ ใกล้เคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอจะไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น พร้อมจะคอยเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัดหัวหน้าวิชาการครับครูเจียมได้วังไทยครับเข้าหา หาดทรายนี้ดังเดิมป้ามังคณาครับ คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้
วันใด มันคงเหมือนดังทะเล อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอง และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายอันสวย รายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉันและเธอตราบใด ท้องนามีรักในใจผสาน ดังทรายอยู่คู่ทะเล
ออกมาออกมาถึงจำอายุเลยดู
คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเองและยังคงชัดเจนอย่างนั้น
ถ่ายวิดีโอด้วยแต่กดถ่ายรูปข้างล่างนะคะ
หาดทรายยังสวยลายล้อมทะเลด้วยรักเล
หนึ่งสอง
อยู่พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุมจะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัดพาคอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเองและยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรักคงไว้ด้วยใจแน่น หนักไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉันและเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจผสาน ดังทรายอยู่คู่ทะเล
โอเคครับพอ
นะคะ เพราะว่าตัวเองนั้น คร่ำหวอดอยู่ในวิชาการมาตั้งแต่ แรกเริ่ม นะคะพอน้องสุนีเข้ามาอยู่ในเมืองเฉลียงก็ ได้คืนตัวไว้ในวิชาการเลยนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแล้วก็ผูกพันกันมาโดยตลอดในทั้งงานด้านการสอนภาษาไทยด้านงานวิชาการ
จริงแล้วผมเพิ่งมาร่วมงานกับ วิชาการไม่กี่วัน ผมมีจุดเปลี่ยนอยู่สองสองอย่าง ที่ที่มา คือมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่ได้คาดคิดเลยครับ ครั้งแรกผม เลือกบนโลกวิทยา ก็มีเหตุให้มาอยู่เมืองเฉลียงนะครับ พอมาอยู่เมืองเฉลียง ท่านผอประกอบก็บอกว่าตอนแรกเลยนะครับพอสวิตอยู่ฝ่ายบริหารทั่วไป นะครับผมก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นประมาณอาทิตย์กว่าครับไปนั่งอยู่ห้องบริหารทั่วไปไปทำความรู้จักกับบุคลากรในนั้น นะครับพยายามตีสนิท ศึกษาเนื้องาน
คุณกับครูสุนะคะ ตั้งแต่เข้าสู่วิชาการนะคะครูสุเป็นครูสอนนะคะเป็น ต้นแบบของการทุ่มเทเสียสละ นะคะในการทำงาน เป็น ตัวอย่างนะคะ ความถูกต้องของการทำงาน ทุ่มเททำแล้วก็จดจำแล้วก็สอนน้องนะคะ เวลาที่มีปัญหาสารหรือว่ามีอะไร จะเคยสอนน้องนะคะครูสุไม่เคยไป จะเกษียณแล้วหรือทำมาตั้งเยอะแล้วมีลูกน้องมาแทน นะคะก็ยังทุ่มเททำนะคะเป็นต้นแบบสำหรับทุกอย่างนะคะ
ป้าใหญ่นะคะพี่น้อง ก็ เราอาจจะไม่ได้ร่วมมือร่วมไม่ได้ร่วมงานกันไม่เป็นไร หัวหน้าเจียมแล้วก็ น้องๆลูกๆทุกคน วันนี้อีกวันหนึ่งตั้งใจไว้แล้วไม่ร้องไห้ บ้านวิชาการรอเวลามานานที่เราจะมา เลี้ยงส่งในงานเกษียณอายุอย่างเป็นทางการ แต่เราเกษียณมาหลายปี เราเกษียณมาหลายนานมาก แล้วก็ไม่นึกไม่ฝันว่า จะ จัดงานได้ ได้น่ารักอย่างนี้ ยิ่งใหญ่
<laughs>